เอามาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน TS Big Bike นะครับวันนี้นะ
ครับผมสวัสดีครับผมนกจัดไปมือขวาของเฮียตี๋จัดให้ครับผม
วันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่2คันวันนี้สาระนะ
อ่ะ
งุนงิดแต่เช้าเลยขายแม่งถูกๆไปเลย นะที่อยู่หน้าผม2คันนะ Kawasaki Z800 ปี 2014 สีส้มดำยอดนิยมนะแล้วก็คันขวามือนะ เป็นรถที่หายากและเป็นรถ rare item นะได้สวยๆมา1คัน นานๆจะเอามารีวิวให้ดูกันทีหนึ่ง 848 evo นะ เอาคันแรกก่อน Z800 มาพร้อมกับตกแต่งอะไรบ้างนะ
อ่ะ
สายเบรกแต่งนะ ชิวหน้า ปั๊มบน นะ กันสะบัด S1000 นะ กันล้ม นะครับครอบเครื่อง นะ slip-on ไป SC Project
อืม
นะ ยางไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะ
ไม่ไหว ครับผม
ยางไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้สภาพรถโดยรวมคันนี้ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะฮะ ตำหนินี่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มี นะ
หาแทบไม่ค่อยได้
ท้ายก็เป็น ท้ายแบบ ทะเบียนแปะยัดซุ้ม
โน่น
นะแล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่ง
แปะเข้าไปเลย
โซ่สเตอร์ก็ใหม่ๆนะ
ครับ
ไม่ล้มไม่ชนนะคันนี้
ไม่ล้มไม่หลดไม่ชน
ไมค์คันนี้อยู่ที่ นี่มีมือคลัตช์แต่งมีมือคลัตช์แต่ง
มี
นะ ไมค์ 19,000 ขอฟังเสียงหน่อย
19,000
เฮ้ยแม่งนิ่มเลย
โห แอบแฝงด้วยความโหด
ให้น้ำมันเครื่องมาได้หล่อลื่น ชิ้นส่วนข้างบนก่อน
<laughs>
นะ พอ นะ
ลั่น
คันนี้ไป 165,000 บาท
165,000 บาท
นะ เขาว่าหายากแต่เราหาได้มีเท่าไหร่ก็หมด
ครับผม
นะเดือนที่แล้ว Z8 เนี่ยขายไป10 กว่าคัน
ใช่
วันเดียวหมดลง6คันก็ไปหมด
โอ้โห
7คันก็ไปหมด
ไปเร็วมาก
นะอ่ะคันต่อมา ดูคติ นะ superbike 848 evo ปี 2013 สีแดงสดนะสภาพรถรวมคันนี้ถือว่า
โอ้โหสวยอ่ะ
นางฟ้าเฮ้ย นะ รถเดิมพร้อมใช้งานนะมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้างเล็กน้อย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น การ์ดแฮนด์
กาด
มือเบรก แต่ว่าปั๊มมันก็โบ้อยู่แล้วนะ
ปั๊มโบอยู่แล้ว
โบ้ตัวใหญ่อยู่แล้ว
ใช่
นะ กระปุกก็ใหญ่แล้ว นะการสะบัดเดิมก็ยังอยู่
ครับ
นะ ชิวหน้าแต่ง นะสโมกนะ อันนี้ก็มือคลัตช์แต่ง นะมือคลัตช์แต่ง กันล้มหน้า คันนี้ก็เรียกได้ว่าสภาพสวยพร้อมใช้งาน
ใช่
นะ ถ้าให้ผมตีนะคันนี้อยู่ประมาณ 90% สภาพใหม่มาก
ดูดิสีแบบ
ใหม่เก่าเก็บนะโช้คหลังก็เป็นโช้คแก๊สนะ
ใช่
ท่อคู่ นะตามสไตล์ superbike นะท่อคู่ดูกระเตะ นะแต่ผ่าแล้ว
ครับ
นะไม่อยู่ที่
นี่ สีเดิมโรงงานเลย
12,000 โล
12,000 โล
เดี๋ยวฟังเสียง เฮ้ยแม่งสตาร์ทติดง่ายจังวะ
เนี่ย สตาร์ทง่าย
แบตก็ใหม่ ดูนะแต่นิดเดียวนะ เครื่องนี่แบบว่ามาตามมือ โอ้โหเฮ้ย
โอ้ อย่างลั่นๆเลย โอ้ยนิดเดียวจริงๆอะ
พอ นะคันนี้เอาไปเท่านี้พอ ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะ ผมเอาเท่านี้พอนะ 219,000 บาท
219,000 บาท
นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ วันนี้ไปก่อนนะไปพร้อมกับความสวยเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ลงช่องเลยสวัสดีครับ
0628352742 อ่ะ